ระยะเวลากว่า 4 ปีที่โรงเรียนเลยตาดโนนพัฒนา โรงเรียนเล็กๆบนชุมชนแรกของต้นน้ำเลย ตำบลเลยวังไส อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย ให้ความสำคัญกับการสร้างจิตสำนึก เรื่องการอนุรักษ์แม่น้ำเลยให้เด็กๆอย่างต่อเนื่อง โดยการจัดการองค์ความรู้ให้สอดคล้องกับสภาพวิถีชีวิต และบริบทของชุมชนต้นน้ำ โดยเฉพาะการศึกษาเรื่องสภาพความเปลี่ยนแปลงของแหล่งน้ำจากระบบนิเวศรอบๆโรงเรียนเป็นหลัก นอกจากนี้ยังเน้นการจัดบรรยากาศการเรียนการสอนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็กๆ ให้สนุกสนานและเหมาะสมกับความสนใจในแต่ละช่วงวัยค่ะ
เราบรรจุลงในหลักสูตร สอนม.1 ม.2 ม.3 ม.1 ก็จะศึกษา ทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่นพวกน้ำพวกสัตว์ พอม.2 เขาก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับการตรวจวัดคุณภาพน้ำ โดยทางราชภัฏเนี่ยจะเป็นตัวต้นแบบในการตรวจวัดคุณภาพน้ำพอขึ้นม.3 จะเป็นการศึกษาปัญหา แล้วก็ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่ในท้องถิ่นนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะไม่ตายตัว เด็กก็จะคิดของเขาว่า ถ้ามันเป็นอย่างนี้ ปัญหาที่เกิดเป็นอย่างนี้ แล้วมันจะแก้ยังไง
จากก้าวเล็กๆ ในความตั้งใจดีของคณะครูที่พยายามปลูกฝังให้ลูกศิษย์รู้จักรักและหวงแหนทรัพยากรในท้องถิ่น หากขาดความมุ่งมั่นและตั้งใจอย่างต่อเนื่องของทั้งครูและนักเรียน วันนี้โรงเรียนเลยตาดโนนพัฒนาคงไม่ได้กลายเป็นโรงเรียนต้นแบบในการอนุรักษ์แม่น้ำเลยอย่างแน่นอนค่ะ ในตอนต่อไปมาติดตามบรรยากาศการเรียนการสอนวิชานิเวศวิทยาบนห้องเรียนพิเศษที่เอื้อต่อการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับแม่น้ำเลยไปพร้อมๆกันค่ะ